สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็ยังจะอยู่ในบทที่ 6 นะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะที่เราเรียนเรื่องของคำนำเรื่องไปใช่ไหมคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนได้ทดสอบนะคะทำกันนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับคำศัพท์คำนำเรื่องเมื่อวานนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดแล้วก็ดินสอยางลบมากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมของครูพิมพ์นะคะ ก็คือกิจกรรมเรียนรู้ทบทวนคำศัพท์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ของครูพิมพ์ให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งคำศัพท์ของครูพิมพ์นะคะ จะมีคำใบ้ให้นะคะ คือความหมายของคำศัพท์นั้นๆ แล้วจะมีพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ ให้กับนักเรียน โดยที่คำศัพท์คำนี้นะคะ ครูพิมพ์ยังจะไม่ได้เรียงมาให้นักเรียนได้ถูกต้องตามหลักของคำศัพท์นั้นๆนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่ครูพิมพ์เตรียมมาไว้ให้มาเรียงกันให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ คำที่1นะคะ คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ อาศัยบริเวณป่าริมน้ำ หนังเป็นเกล็ดแข็ง ปากยาว พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมมาให้นะคะ มีสระอะ จอจาน รอเรือ สระเอ ขอไข่ ไม้โทค่ะ นักเรียนได้คำศัพท์อะไรก็เขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ คำที่สองนะคะ คำที่สอง ความหมายของคำศัพท์คำนี้มีอยู่ว่า กิริยาวาจาที่ถือว่าสุภาพ เรียบร้อย ถูกกาลเทศะ พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมมาให้นะคะ มีตัวรอเรือ มอม้า ทอทหาร สระอา ยอยักษ์ สระอาค่ะ นักเรียนได้คำศัพท์อะไรก็เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า ของหวานชนิดหนึ่งทำให้ข้นแข็งด้วยความเย็น พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมให้นะคะ ออ่าง กอไก่ มอม้า สระไอไม้มาลาย สอสาลา รอเรือ สระอีค่ะ นักเรียนได้คำศัพท์อะไรก็เขียนลงไปสมุดได้เลยนะคะ ข้อที่ 4 ความหมายคำศัพท์นี้มีอยู่ว่า เพื่อคนส่วนรวม พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมไว้ให้นะคะ มีตัวรอเรือ สระอา สอเสือ สระอา สระอะ นอเนน ทอทงค่ะ นักเรียนได้คำศัพท์ว่าอะไรก็เขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ ข้อที่ 5 คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า อร่อยมาก คำศัพท์พยัญชนะที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ มีตัว สระเอ รอเรือ ไม้ไต่คู ออ่าง รอเรือ ไม้เอก ออ่าง ยอยักษ์ ดอเด็ก ออ่างค่ะ นักเรียนได้คำว่าอะไรก็เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อที่ 6 คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า สถานที่จัดแสดงสัตว์ป่านอกถิ่นอาศัย โดยมีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมสัตว์นานาชนิดไว้ เพื่อประโยชน์ในการศึกษา พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมไว้ให้นะคะ วอแหวน ตอเต่า สอเสือ สอเสือไม้หันอากาศ นอหนู วอแหวน กาลันค่ะ นักเรียนได้คำศัพท์ว่าอะไรก็เขียนลงไปในสมุดนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คอยาวมาก มีเขาหนึ่งคู่ ตัวสีน้ำตาลอมเหลือง มีลายสีน้ำตาลเข้ม ลักษณะเป็นดอกหรือเป็นตาราง พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมไว้ให้นะคะ ตัวรอเรือ สระอา ยอยักษ์ สระอี ฟอฟัน นักเรียนเรียงได้คำว่าอะไรก็นำมาเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่ 8 คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า เกื้อกูล ส่งเสริม สนับสนุน พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมไว้ให้นะคะ ชอช้าง ไม้เอก ยอยักษ์ สระเอ หอหีบ วอแหวน ลอลิง สระอือ ออ่าง นักเรียนได้คำศัพท์ว่าอะไรก็เขียนลงไปเลยค่ะ ส่วนข้อที่ 9 นะคะ คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า ไม่สุภาพ ไม่ละมุนละม่อม พยัญชนะที่เตรียมไว้ให้นะคะ สระอา หอหีบ บอใบไม้ สระอา ยอยักษ์ คอควาย ยอยักษ์ ได้คำศัพท์ว่าอะไรก็เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ คำศัพท์คำนี้มีความหมายว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หนังหนา สีน้ำตาล ริมฝีปากหนา ฟันหน้าและเขี้ยวยาวมาก พยัญชนะที่ครูพิมพ์เตรียมไว้ให้นะคะ ฮอนกฮูก สระอิ สระโอ ปอปา สระโอ สระเอ ปอปา ตอเต่า มอม้า ไม้หันอากาศ ปอปา สอเสือ นักเรียนได้คำศัพท์อะไรก็เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์จากคำนำเรื่องเมื่อวานที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะ ซึ่งครูพิมพ์ก็ให้นักเรียนลองมาทดสอบนะคะว่านักเรียนสามารถเขียนคำศัพท์นี้ได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์คำนำเรื่องค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะคะครูพิมพ์ก็จะยังไม่เฉลยให้นะคะสำหรับใครที่เสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะตรวจและให้คะแนนให้กับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย